คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมการมีสติแค่เพียงเล็กน้อย จึงเปลี่ยนชีวิตได้มากนัก สติไม่ใช่เพียงการรู้ตัวว่าหายใจเข้าออก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีแนวทางปฏิบัติเรียกว่า โพชฌงค์ซึ่งเป็นเจ็ดปัจจัยที่นำใจไปสู่การตรัสรู้ ทั้งเจ็ดเส้นทางนี้เริ่มต้นจากสติและขยายตัวเป็นปฏิสัมพันธ์ที่ชักนำให้เกิดสมาธิ ปัญญา และการปล่อยวาง โพชฌงค์ไม่ใช่รายการที่ต้องทำเป็นข้อๆเพื่อให้เสร็จ แต่เป็นลำดับของคุณภาพในจิตที่เจริญขึ้นเมื่อสติถูกฝึกให้มั่นคง แรกสุดคือการรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด และกาย เวลาที่สติปรากฏขึ้น สิ่งที่เคยถูกกลืนหายไปในความว้าวุ่น กลับปรากฏให้เห็น มีความชัดเจนว่าอารมณ์ไหนเกิดแล้วดับอย่างไร ความคิดใดเป็นเพียงเรื่องซ้ำซากที่ไม่จำเป็นต้องตามไป ทั้งนี้ทำให้เราไม่ถูกลากไปตามกระแสของความโกรธ ความโลภ หรือความหลง เมื่อสติเกิดขึ้นเป็นประจำ จะตามมาด้วยความรู้แจ้งในความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ใจเริ่มไม่ยึดติด เหมือนคนยืนดูเมฆที่ลอยผ่านฟ้า เมฆมาแล้วก็ไป เราไม่ได้เป็นเมฆนั้น การยึดถือค่อยคลายลง จนเกิดความอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ความอ่อนโยนนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังที่ทำให้การตัดสินใจถูกต้องและปลอดภัยกว่า การถูกผลักดันด้วยอารมณ์ชั่วคราว โพชฌงค์สอนให้รู้จักการตั้งมั่น ปัญญาที่เกิดจากการสังเกตละเอียดของสติทำให้เห็นเหตุปัจจัยของทุกข์ เมื่อเห็นชัดแล้ว การตอบสนองของใจเปลี่ยนไป แทนที่จะติดตามความคิดที่ทำให้ทุกข์ เราเลือกที่จะหายใจ เข้ารู้ไว้ออกอย่างตั้งใจ จากการหายใจที่รู้สึกตัวนั้น เกิดความสมดุลภายใน ซึ่งนำไปสู่การกระทำที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เรื่องเล่าหนึ่งช่วยให้เข้าใจโพชฌงค์ได้ง่าย ชายคนหนึ่งเดินทางกลางทะเลทราย เขาแบกน้ำขวดใหญ่ไว้ตลอดทาง ถึงแม้จะมีแหล่งน้ำเล็กๆให้ดื่มระหว่างทาง เขาก็ไม่เคยลดการแบก ในที่สุดกระเป๋าหนักจนเดินต่อไม่ไหว ขณะที่อีกคนเลือกดื่มเมื่อจำเป็น และวางขวดเมื่อวางได้ ทั้งสองถึงจุดหมาย แต่คนที่รู้จักจัดการน้ำให้เหมาะสม ถึงที่หมายด้วยร่างกายและใจที่แข็งแรงกว่า ในชีวิตเช่นกัน ถ้าเราไม่รู้จักวางความคิดที่ไม่จำเป็น ใจก็จะอ่อนล้าและไม่สามารถเห็นทางออกได้ชัด การนำโพชฌงค์มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เริ่มจากการฝึกสติเพียงช่วงสั้นๆในเช้าและเย็น หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว สาม วินาทีแรกให้สังเกตความรู้สึกในกาย สาม วินาทีต่อให้สังเกตความคิดที่เกิดขึ้น หากมีความโกรธหรือความกลัวขึ้นมา ให้ตั้งใจรับรู้อย่างไม่ตัดสิน การรับรู้ที่ไม่ตัดสินเป็นจุดเปลี่ยน เพราะเมื่อเราไม่ตัดสิน อารมณ์จะคลายตัวเร็วขึ้น ต่อด้วยการฝึกใจให้เกิดเมตตากรุณา เขียนชื่อคนที่สร้างความเจ็บปวดให้เราไว้ในใจ จากนั้นอธิษฐานให้เขาพ้นจากความทุกข์ เพียงการฝึกสั้นๆนี้จะทำให้โพชฌงค์ของเมตตาเติบโตขึ้น และลดการยึดถือความโกรธที่สะสมเป็นพิษในใจ ฝึกการไตร่ตรองในชีวิตประจำวันเมื่อเผชิญปัญหา ให้ตั้งคำถามว่าเหตุปัจจัยนำไปสู่อาการนี้อย่างไร สิ่งใดเป็นส่วนที่ควบคุมได้ สิ่งใดเป็นเพียงปัจจัยภายนอกที่ไม่ควรยึดติด เมื่อใช้สติไตร่ตรอง ปัญญาจะค่อยๆปรากฏ และการกระทำที่เกิดจากปัญญาจะนำผลลัพธ์ที่เบาสบายกว่า อย่าลืมว่าการเดินตามโพชฌงค์ไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ต้องพยายามเร็วหรือสมบูรณ์แบบ ให้ถือว่าทุกช่วงเวลาที่มีสติเป็นความสำเร็จ เพราะสติที่เกิดเพียงเสี้ยวนาที ก็สามารถเปลี่ยนแนวโน้มของจิตให้ห่างจากความทุกข์ได้ ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ โพชฌงค์ในรูปของความสันโดษ ความไม่ยึดติดและปัญญาจะยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น สรุปใจความสำคัญ สติเป็นจุดเริ่มต้นของโพชฌงค์ทุกวันนี้ที่รู้สึกว้าวุ่นหรือท้อแท้ ลองหายใจให้รู้ตัว มองความคิดและอารมณ์ด้วยความเมตตา แล้วตั้งใจลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อใจ ความเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในทันที มันค่อยๆสะสม จนวันหนึ่งเราเห็นทางเดินใหม่ที่ชัดเจนและสงบกว่าเดิม